สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เข้ม ในรายการ หลอน ขนหัวลุกครับ สำหรับเรื่องหลอนที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า หลอน คืนอยู่เวรครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญทุกท่าน รับฟังได้เลยครับ สำหรับ อี พี นี้ เป็นเรื่องราวประสบการณ์ของครูเย็น ที่ครั้งหนึ่ง แกเคยพบเจอกับเรื่องราวเขย่าวขวัญ ชนิดที่แกจะไม่มีวันลืม เรื่องราวของครูเย็นจะเป็นเช่นไรนั้น เชิญทุกท่าน รับฟังได้เลยครับ เย็น เป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ ครูส่วนใหญ่ จะพักที่โรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีหอพักครู จะมีนักเรียนส่วนหนึ่งที่พักอยู่ในโรงเรียน หรือที่เรียกกันว่า นักเรียนหอนั่นเอง ครูทุกคนที่พักในโรงเรียน จะได้รับมอบหมายเวรในการดูแลนักเรียนหอ แต่สำหรับครูผู้ชายนั้น จะมีอีกหนึ่งภารกิจก็คือ อยู่เวรกลางคืนนั่นเอง แต่ปัจจุบันนั้น การอยู่เวรกลางคืนได้ถูกยกเลิกไปแล้ว หน้าที่ของครูเวรกลางคืนก็คือ เดินตรวจตราตามอาคารเรียน รอบๆอาคารเรียน รวมไปถึงหอพักของนักเรียนนั่นเอง เย็น เป็นครูบรรจุใหม่ ได้รับมอบหมายให้อยู่เวรทุกวันอาทิตย์ แกก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่า วันไหนๆก็เหมือนกัน ในที่สุด เวรครั้งแรก และเป็นคืนแรกของครูเย็นก็มาถึง และนี่คือ จุดเริ่มต้น ของเรื่องนี้ครับ เย็นวันอาทิตย์ ลุงเขียว ภารโรงประจำโรงเรียน ได้เดินสวนทางกับครูเย็นแกก็ทักขึ้นว่า ครู วันนี้เวรครูเหรอครับ ครับนะ วันนี้เวรผม ครูหาเด็กไปนอนด้วยสักคนสิ ทำไมครับน้า ลุงเขียวแกยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่า เชื่อลุงเถอะ หากเด็กไปนอนด้วยสักคนน่ะดีแล้ว จากนั้น ลุงเขียวแกเดินจากไป ทิ้งปริศนาให้ครูเย็นสงสัยอยู่อย่างนั้น ในใจลึกๆครูเย็นก็คิดว่า มันต้องมีอะไรแน่ เพราะดูจากรอยยิ้มของลุงเขียวแล้ว เหมือนแกซ่อนอะไรไว้ที่พูดไม่ได้ เย็นวันนั้น ครูเย็นก็ได้ชวนนนท์ ซึ่งเป็นนักเรียนหอ ให้ไปนอนเป็นเพื่อน นนท์ก็โอเค เวลาประมาณสามทุ่มเห็นจะได้ ครูเย็นให้นนท์ นั่งท้ายจักรยาน แล้วแกก็ปั่นไปตามรอบๆอาคารเรียน เพื่อตรวจความเรียบร้อย พอไปตรวจที่อาคารหนึ่ง ทุกอย่างปกติไม่มีอะไร แต่พอไปตรวจที่อาคารสอง ปรากฏว่า ชั้นที่สามมีใครก็ไม่รู้ ยืนอยู่บนอาคารเรียน ครูเย็นแกตะโกนถามไปว่า ใคร ขึ้นไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ยิน จึงตะโกนขึ้นไปอีกครั้ง ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีเสียงตอบรับใดๆทั้งสิ้น ครูเย็นและนนท์ ตั้งใจเจอขึ้นไปหาร่างนั้น แต่ปรากฏว่า ประตูทางขึ้นอาคารถูกล็อกเพราะทุกๆวัน ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ลุงเขียวแกจะเป็นคนล็อกประตู ทั้งสองอาคารเรียน และแกจะมาเปิดอีกทีก็ตอนหกโมงเช้า ครูเย็นจึงโทรหาลุงเขียว เพื่อให้ลุงเขียวมาเปิดประตูให้ ทันทีที่ลุงเขียวรับสาย ครูเย็นก็เล่าให้ฟังว่า มีคนติดอยู่บนอาคารสอง มาเปิดประตูให้หน่อย แต่เรื่องไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ลุงเขียวแกก็ถามกลับมาว่า เขาอยู่ชั้นสามใช่ไหมครับ ครูเย็นก็ตอบไปว่าใช่ครับ ลุงเขียวก็ถามขึ้นอีกว่า เขายืนอยู่หน้าห้องม หกทับหนึ่งใช่ไหม ครูเย็นก็ตอบว่าใช่ครับ ครูเย็นเริ่มสงสัยเหมือนกับว่า ลุงเขียวแกรู้ว่าเป็นใคร จึงถามลุงเขียวไปว่า ลุงรู้หรอครับว่าเป็นใคร แต่สิ่งที่ครูเย็นได้รับคำตอบจากลุงเขียว ทำเอาครูเย็น เย็นไปทั้งตัว เพราะลุงเขียวแกบอกว่า ครู ในเมื่อประตูมันถูกล็อกอยู่ คนปกติที่ไหนจะเข้าไปได้ ลุงหมายความว่าไงครับ ครูไปนอนเหอะ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะเล่าให้ฟัง แล้วแกก็วางสายทิ้ง ทันทีที่ลุงเขียววางสาย ครูเย็นจึงมองไปที่ร่างนั้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ ร่างนั้นโบกมือให้ แต่ดูไม่ออกว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เป็นหญิงหรือชายดูไม่ออกอยู่ดี ในระหว่างที่แกกำลังสงสัยกับภาพที่อยู่เบื้องหน้านั้น จู่ๆคำพูดของลุงเขียววนกลับมาอีกครั้ง ในเมื่อประตูมันถูกล็อกอยู่ คนปกติที่ไหนจะเข้าไปได้ ทำให้ครูเย็นรีบปั่นจักรยานออกจากบริเวณนั้นทันที พอไปถึงห้องเวร นนท์ก็ถามครูเย็นไปว่า ลุงเขียวเขาว่ายังไงบ้างครับครู ครูเย็นก็บอกว่าไม่มีอะไร เดี๋ยวลุงเขียวแกจะไปเปิดประตูให้ น่าจะเป็นครูท่านอื่น ที่ทำงานค้างอยู่แกออกจากอาคารไม่ได้เพราะลุงเขียวแกล็อกประตูไว้ นนท์ถามครูอีกว่าจริงเหรอครับครู จริงสิครูจะโกหกทำไมเอ็งนอนได้แล้ว แม้นนท์จะไม่ค่อยเชื่อคำตอบของครูเย็น แต่ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เก็บไว้ ส่วนครูเย็น เมื่อนึกถึงคำพูดของลุงเขียว ทำเอาแกหลับไม่ลงเลยในคืนนี้ เช้าวันรุ่ง แกดิ่งไปหาลุงเขียว เพื่อถามหาคำตอบในสิ่งที่ตนสงสัย ลุงเขียวแกเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ตอนที่สร้างอาคารสอง ปรากฏว่าได้มีคนงานก่อสร้างคนหนึ่ง เป็นคนขี้เหล้าเมาทุกวันหลังเลิกงาน มีอยู่คืนหนึ่ง แกขึ้นไปดื่มเหล้าที่ชั้นสาม พอแกเมาได้ที่ แล้วเดินไปปัสสาวะ ไม่รู้ไปทำท่าไหนตกจากชั้นสามเสียชีวิตคาที่ ลุงเขียวเล่าอีกว่ามีครูบางท่าน เคยเห็นแบบกระโดดลงมาต่อหน้าต่อตาก็มี โดยเฉพาะครูที่มาบรรจุใหม่ เหมือนเขาจะมาทักทายแหละ หมายความว่าผมจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ทุกคืนเลยเหรอครับลุง ไม่หรอก ถ้าจิตครูแข็งพอก็ไม่เห็น ลุงว่าครูอย่าถามอะไรอีกเลย เดี๋ยวครูก็เอาไปคิดเอาไปจินตนาการอีก ในที่สุด คืนที่สองของการนอนเวรก็มาถึง บ่ายวันนั้น ลุงเขียวแกเดินไปหาครูเย็น พร้อมกับเอาพระมาฝาก คืนนี้ ครูเอาพระคล้องคอไปด้วย ถ้าจิตครูยังไม่แข็งพอ ก็ไม่ต้องไปตรวจอาคารสองตรวจเฉพาะอาคารหนึ่งก็พอ ครูเย็นยกมือขอบคุณลุงเขียว ที่เข้าใจความรู้สึก อีกทั้งเอาพระมาฝากอีกด้วย ทำให้ครูเย็น รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง เย็นวันนั้น ครูเย็น ตั้งใจจะไปชวนนนท์ให้ไปนอนเป็นเพื่อนอีก แต่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า วันจันทร์เป็นวันหยุดราชการ ทำให้นักเรียนหอกลับบ้านเกือบหมด ทำให้คืนนี้ จำเป็นที่ครูเย็นจะต้องไปนอนเวรเพียงคนเดียว เมื่อได้เวลา ครูเย็นก็ทำตามที่ลุงเขียวบอก เดินตรวจเฉพาะอาคารหนึ่งและรอบๆหอนักเรียน จากนั้นแกก็ไปห้องเวรทันที ครูเย็นนอนลงบนเตียง ในหัวก็คิดแต่เรื่องที่ลุงเขียวเล่าให้ฟัง มีครูบางคนเห็นกระโดดลงมาต่อหน้าต่อตาก็มี โดยเฉพาะครูมาบรรจุใหม่ เหมือนเขาจะมาทักทายแหละ เอ คืนนี้อยู่คนเดียว ถ้าเขามาทักทาย จะทำยังไงวะเนี่ย แค่คิดขนลุกซู่ไปทั้งตัว จึงคว้าผ้าห่ม มาห่มทันที พยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็หลับไม่ลงสักที ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ แกรู้สึกง่วง ค่อยๆหลับตาลง แต่แล้ว ก็ได้มีเสียงหมาหอนดังขึ้นมาแต่ไกล ทำเอาอาการง่วงเกือบจะหลับแล้วต้องสะดุ้งตาโตขึ้นมาอีกครั้ง แกก็ต้องนอนฟังเสียงหมาหอนอยู่ใต้ผ้าห่มอย่างนั้น ในใจเริ่มคิดถึงสิ่งที่ลุงเขียวเล่าให้ฟัง แล้วแกก็จินตนาการไปต่างๆนานาในเวลานี้ แต่แล้ว ครูเย็น ก็ต้องมาสะดุ้งสุดตัว เพราะณเวลานี้ หมาที่เคยหอนกลายมาเป็นเห่า และเสียงเห่าค่อยๆดังใกล้เข้ามาหาห้องเวรกลางคืนที่นอนอยู่ณเวลานี้ ครูเย็นเวลานี้แกก็นึกถึงคำพูดของลุงเขียวขึ้นมาที่ว่า ผีมักจะหลอกคนที่จิตอ่อน แกก็เลยทำเป็นใจดีสู้เสือ แม้ข้างในกลัวจนตัวสั่นก็ตาม ข้างนอกห้องเวลานี้ เสียงหมาเห่าระงมไปทั่วราวกับว่า พวกมันพบเจอกับศัตรูที่แค้นมาเป็นสิบชาติ ครูเย็นในเวลานี้ไร้ที่พึ่ง แต่แกนึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย ลุงเขียวแกเอาพระมาให้นี่หว่า แกจึงจับไปที่คอ เพื่อจะขอให้พระคุ้มครอง เวรกรรมแกลุงห้อยพระมาซะอีกคืนนี้ อยู่ๆหมาทั้งหลายหยุดเห่าลง แต่แล้ว ก็มีคนมาเคาะประตูดังขึ้น ครูเย็นเงียบ เสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง ครูเย็นเวลานี้นอนคลุมโปงอยู่ใต้ผ้าห่ม แกก็คิดในใจว่า มันคนหรือผีวะ ถ้าเป็นผีจะมาเคาะประตูทำไม เดินทะลุประตูก็ได้นี่วะ เอ หรือว่าคน ครูเย็นกะว่า ถ้ามันเคาะอีกทีจะถามว่าใคร ในระหว่างที่แกรอเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งนั้น ปรากฏว่าแกคิดผิด เพราะสิ่งที่แกได้ยินไม่ใช่เสียงเคาะประตู แต่กลับเป็นเสียงเปิดของประตูดังขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคน เพราะแกล็อกกลอนประตูจากด้านในด้วยมือตัวเอง เพราะฉะนั้น ถ้ามันสามารถเปิดเข้ามาได้ จะเป็นอะไรไปอีกนอกจากผี เสียงเปิดประตูหยุดลง หัวใจของครูเย็นเกือบหยุดเต้นเช่นเดียวกัน ในระหว่างนี้ ครูเย็น แกรับรู้ได้ว่า ในห้องไม่ได้มีเพียงแกคนเดียวเท่านั้น แต่ยังมีใครอีกคนที่อยู่ในห้องนี้ เพียงแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ยิ่งเวลาผ่านไปแกก็ยิ่งรู้สึกกลัว เดาใจไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะทำอะไรต่อ แต่ที่รู้ได้แน่ ตอนนี้สายตาคู่นั้นจ้องมาที่แกอย่างแน่นอน ผ่านไปได้สักพัก แกรับรู้ด้วยสัญชาตญาณว่า ในเวลานี้ สิ่งที่อยู่ในห้องมันค่อยๆเดินไปหาที่เตียง ด้วยใใจเดียว เหมือนมีคนมาสะกิดที่ขา สะกิดที่ขาครั้งสองครั้ง ครูเย็นนิ่ง ตัวแข็งไปหมดไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองทั้งนั้น ในที่สุด มันก็มาสะกิดที่แขนแทน ครูเย็นก็ยังนิ่ง ในที่สุดมีเสียงเสียงหนึ่ง ได้ดังขึ้นข้างๆหูของเย็นว่า ครู ครู วันนี้ครูลืมอะไรหรือเปล่า ครูเย็นไม่เข้าใจในสิ่งที่ชายคนนั้นถาม แกทวนคำพูดที่ว่า ครูลืมอะไรหรือเปล่า แกก็ยังคิดไม่ออกว่าลืมอะไร ในระหว่างที่แกทบทวนคำพูด เหมือนกับผีตนนั้นรู้ความคิดของครูเย็น จึงมีเสียงหนึ่งได้ดังขึ้นอีกครั้งว่า ครูลืมไปตรวจเวร อาคารสอง ครูยังไม่ไปตรวจเลย ผมมาตามครูให้ไปตรวจเวร ครูเย็นที่กลัวสุดขีดแทบจะบ้าแล้วในเวลานี้ แกก็พูดขึ้นมาว่าผีก็อยู่สมผีสิวะ จะมาหลอกมาหลอนทำไม เดี๋ยวแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิดเลยไปพี่บ้า สิ่งคำพูดครูเย็นผ้าห่มที่คลุมร่างอยู่ถูกดึงออกจากร่างชนิดไม่ทันตั้งตัว ภาพที่เห็นชายคนนั้น ใบหน้าเละเทะลูกตาถลนออกจากเบ้าคอหักแขนขาบิดเบี้ยว เลือดไหลออกมาเต็มตัวไปหมด ยืนโยกไปมาอย่างกับซอมบี้ ครูเย็นไม่รอช้าวิ่งหนีออกจากห้องทันที ปากแกตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย หมาทั้งหลายได้หอนขึ้นมา พร้อมกับวิ่งตามแกมา มีช่วงจังหวะหนึ่ง แกหันหลังไปดูปรากฏว่าภาพที่เห็น ชายคนนั้นวิ่งตามแกมาอย่างกับซอมบี้ในหนังไม่มีผิด พอถึงหอรีบเข้าห้องเปิดไฟทุกดวงพร้อมกับเปิดทีวีให้เสียงดังที่สุดเท่าที่จะดังได้ เพราะในเวลานี้ แกไม่อยากรับรู้อะไรแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก ในที่สุดทั้งคืนแกไม่หลับไม่นอนเลย รอจนกว่าจะถึงเช้า เช้าวันรุ่ง แกจึงนำเรื่องที่พบเห็นเล่าให้ลุงเขียวฟัง ลุงเขียวกับครูเย็น นำเรื่องที่พบไปปรึกษาท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการจึงได้นิมนต์พระมาทำพิธี พร้อมเชิญชวนครูทุกท่าน ร่วมทำบุญเพื่ออุทิศให้กับผีตนนั้น นับตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครพบเจอกับผีตนนั้น อีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง หลอนคืนอยู่เวร กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยครับ สวัสดีครับ